นาลันเป็นนักปราชญ์ที่เข้าใจทุกอย่างแล้ว ผมเกรงว่าในหมู่คนที่ยังไม่พัฒนา เป็นการยากที่จะหาคนที่ตรงกับเขา ผมหวังว่าส่วนทหารแบล็คโฮและฮันเซนจะทำผลงานได้ดีในการแข่งขัน กับส่วนโรงเรียนนายร้อยกลาง แต่ทำไมมือพวกเขาดูดำจัง ฮันเซนคุณจะได้พบกับโยโกกุในรอบที่สองของลีกใช่ไหม ดูเหมือนว่ามีอะไรผิดปกติใช่ไหม ปีที่แล้วฉันผ่านทีมเข้าร่วมลีกหัตถ์แห่งพระเจ้า และเกือบจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้ว โรงเรียนนายร้อยทหารบก สู้กับศูนย์ทหารแบล็คโฮ มันเป็นเกรดที่ดีที่สุดของโรงเรียนของเรา แต่พวกเราแพ้โดยทหารกลาง นำโดยจิงจีหรี การแก้แค้นนี้จะต้องล้างแค้นอีกต่อไป ฮันเซน คุณได้รับหลายรางวัลแล้ว และเพื่อการล้างแค้น ฉันขอเชิญคุณไปที่นั่นด้วย 3-4 คืนแล้ว ผมได้สวีทกับคู่รักของผม ถ้ายอนหรานเชิญผมไปที่นั่น ผมจะไปแน่นอน มอกจิงจีมีพลังจริงๆ หลังจากดูเกมมากมายแล้ว เขาก็ยังไม่เปิดเผยข้อบกพร่องใดๆเลย เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเขาแบบตัวต่อตัว สายเรียกเข้า ฮันเสิน คุณแน่ใจหรือว่าต้องการเข้ารอบยิงธนูกับศูนย์ทหารกลาง ผมเป็นสมาชิกแผนกยิงธนู ดังนั้นผมจึงต้องการเข้าร่วม การต่อสู้มันยากมาก คุณรู้ความแข็งแกร่งของลาวลินหรือไม่ ต่อมาเขาย้ายไปเรียนที่ศูนย์ทหารกลาง และไม่มีใครที่จะชนะกับลาลินได้ ตอนนี้คุณอย่าประมาทเกินไปนะ ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะแพ้ และผมก็ไม่ได้กังวลอะไร อย่าประมาทเกินไป จิงจีหวูเป็นคนที่มีความสามารถ และขยันที่สุดที่ผมเคยพบมา ผมดูแล้วคิดว่าไม่น่ากังวล โรงเรียนนายร้อยทหารบก หมอกเคียวโก้กู โก้กูกำลังมองอะไร ผมกำลังดูภาพของโรงเรียนนายร้อยเยียวดำฮันเซน ควินเจิง ผมได้ยินมาว่าเขาได้รับหลากหลายรางวัลในมัดขาวดำ และตอนนี้เขาเป็นสมาชิกของทีมยิงธนูของศูนย์ทหารแบล็คโฮ คุณคิดอย่างไรบ้างกับฮันเซน เขาทรงพลังมาก ไม่มีกี่คนที่สามารถทำให้คุณพูดคำนี้ออกมาได้ แต่น่าเสียดายที่เพื่อนร่วมทีมของเขาแย่มาก แก๊งสเตอร์ 600X หมอเคียวโกกูมาแล้ว มาเลยควินเจิง เรารักพวกคุณนะ ศูนย์ทหารเซิงหวูมาแล้ว และคุณคือฮันเซนใช่ไหม ฉันชอบวิดีโอของคุณมาก คุณช่วยเซ็นชื่อฉันได้ไหม แล้วคุณคือใครเหรอ เขาเป็นคุยหมิงเมย คุณคือหมิงเมยใช่ไหม ที่มาจากศูนย์ทหารซิงหวู พวกคุณเป็นที่นิยมมาก ใช่แล้ว ขอบคุณมากนะ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นด้วยกัน นั่นคือหมิงเมย เขาเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในชั้นประถมศึกษาปีแรก แล้วทำบ้าอะไรแบบเนี้ย กอล์ฟสตาร์สเตเดียม นั่นคือหมอกเคียวกงกู ฮอเคียวกงกูยิงธนูได้ดีมาก มีคนลอบโจมตีผมข้างสนาม คุณคือฮันเซนใช่ไหม ฟางเวนดิ้ง มีคนมากมายที่ติดตามคุณบนสกายเน็ต และบางคนเปรียบเทียบคุณกับจิงจีวู นี่ กล้าดียังไงมาลอบโจมตีฮันเซนข้างสนาม ผมชื่อเฟิงวินดี้ มาจากศูนย์ทหารแมนส์ คู่ต่อสู้ของคนในรอบแรกไง คุณยังจำได้ไหม ผู้ที่เข้าสู่รอบต่อไป และกลายเป็นคู่ต่อสู้ของศูนย์ทหารกลาง ถ้าอย่างนั้นคุณก็จำได้ว่าศูนย์ทหารกลางเป็นคู่ต่อสู้ที่ผมต้องการเอาชนะ อ๋อใช่แล้วแต่คุณ ดูเหมือนว่าศูนย์ทหารกลางของเราได้รับความนิยมมาก สวัสดี ผมชื่อหมอเคียวโกกู สวัสดีผมชื่อฮันเซน เดิมทีผมต้องการรอเกมจบก่อน แล้วแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการ แต่เนื่องจากได้พบคนอยู่ที่นี่ ผมก็เลยทักทายก่อน ผมตั้งตารอเกมของเราอยู่นะ ใช่แล้ว ผมก็ด้วย สถานีหัวชิ่ง ด้วยความสำเร็จของฮันเซนในการชกมวยขาวดำ ถ้าเขาเข้าร่วมลีกมวยขาวดำ เขาสามารถทำผลงานยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอน ทำไมฮันเซนถึงทิ้งโอกาสดีๆแบบนี้และเลือกยิงธนู อ๋อ เข้าใจแล้ว คำสัญญาแห่งโชคชะตาของสัตว์ประหลาดและจักรพรรดิ ฉันแค่พูดว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่จิงจีอูเลือกแผนกยิงธนู และฮันเซนก็เลือกแผนกยิงธนูด้วย และมีบางอย่างที่ยุ่งมากระหว่างสองคนนี้ ฉันเคยเห็นการแข่งขันชกมวยขาวดำของฮันเซน และนารันก็ด้วย จิงจีอูก็เอาชนะนารัน2-3มาก่อนใช่ไหม การดวลกันที่แข็งแกร่งนั้นน่าตื่นเต้นจริงๆ